สวัสดีนะคะ วันนี้เรามีนักท่องเที่ยวมานะคะ ที่อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี พี่มาจากไหนคะ
เดินทางมาจากนครปฐมครับ
นครปฐมนะคะ นึกยังไงมาที่นี่เอ่ย
ตั้งใจมาครับปักหมุดมาแล้วว่าต้องมาสันกาลาคีรี
เหรอคะ แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะมาแล้ว
ระหว่างทางก็ตื่นเต้นเล็กน้อยแต่มาถึงแล้วว้าวมากเลยครับ
เหรอคะ เหรอคะว้าวที่นี่ว้าวใช่ไหมคะ
มาถึงแล้วเออมาถึงว้าวมากเลยว่าเข้ามาแล้วคุ้มค่ากับการเดินทาง
ค่ะค่ะ ค่ะ แล้วคิดว่าจะมาครั้งที่สองไหมคะ
คงต้องมาครับคงต้องมาครับ
มานะคะมามาแล้ว
ก็เชิญชวนครับใครที่อยากมาดูธรรมชาติที่สวยงามอยู่ริมชายแดนใต้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดินทางมาสันกาลาคีรีครับ
ยังมียังเขาเรียกว่าอะไรนะยังมีดอกไม้ในป่าใหญ่อยู่เนาะใช่ไหมเออแล้วที่นี่อุดมสมบูรณ์
อ่าใช่ใช่ครับ คือ ทุกอย่างมัน
Amazing ไหม Amazing ไหม
ไม่ไม่ไม่น่ากลัวไม่น่าอะไรเลยคือมาแล้วสบายตลอดทาง
เออค่ะ ค่ะค่ะ
เส้นทางก็มีดีมาตลอดอะมีเล็กๆน้อยๆที่ธรรมชาติของการเดินทางเข้าอุทยานต้องมีบ้าง
ค่ะ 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 มีมามามาได้หลายเส้นทางพี่มาทางไหนคะมา
อ่า คือก่อนมานี้ก็แวะน้ำตกทรายขาวที่โคกโพมาก่อนแล้ว
แวะน้ำตกทรายขาว ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมามาอีกรอบหน้า จะให้ เอ่อ
ต้องมาจากนางทางนาทวีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะได้แล้วคือใกล้ที่สุดก็มาทางไหน
ได้ครับ
แต่ว่ามาทางแยกท่าสะท้อนแล้วฝากแนะนำสถานที่อีกนิดนึงค่ะ
ครับ
ฝากฝากฝากที่นี่แล้วอย่าลืมเข้าไปในเพจ
ลานกางเต็นท์สวยมากครับลานกางเต็นท์โอ้โหถ้าเข้ามาตรงนี้แล้วได้กางเต็นท์ตรงนี้เพื่อถือว่าสุดยอดมากครับ
เลยคะเอ่อ ค่ะค่ะค่ะมาอีกนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ต้อนรับอย่างดีมากเลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ไปหลาย ๆ ที่บางทีต้องเดินตามหาที่นี่เจ้าหน้าที่วิ่งมาหาเลยสุดยอดมากครับ
เลยคะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวอย่าลืมแวะกลับมาอีกครั้ง
ครับขอบคุณครับ
เข้าไปเข้าไปดูในเพจของอุทยานได้นะคะ ฝากแล้วถ้าพี่ลงหมุดไปก็ฝากปักหมุดของที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
ที่นี่ยัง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 มา
ขอบคุณมากที่ให้การต้อนรับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเรียนเชิญอีกรอบหนึ่งนะคะรอบหน้ามา
ที่นี่ที่นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ
ค่ะ
สวยงามธรรมชาติสวยงาม
ค่ะค่ะอ๋อพี่หนูนกเงือกจะมาเนี่ยช่วงนี้เขาเริ่มมาแล้วนะใคร
อ๋อ
นกเงือกบางสายพันธุ์จะมีเฉพาะทางใต้นะ
อืมไม่ใช่นกแกกใช่ไหมนกเงือกเลยใช่ไหม
นกนกเงือกมันมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าแต่ว่าในตัวเราเองนี่พี่พี่ก็ไปไปมามาไม่ได้เจ้าหน้าที่ที่ประจำเพียงแต่ว่าเออชอบชอบชอบที่นี่
อืม อ๋อ ครับ
มาดูนกเงือกนะใกล้แล้วเนี่ยปลายเดือนกันยาตุลาเนี่ย รอรอรอผลไม้เนี่ยเนี่ยออกแล้วก็เขาจะมาแล้ว
อืม เพราะนกเงือกนี้ไม่ใช่นกในถิ่นนะมาจากอื่นใช่ไหมหรือ
ไม่ค่ะเป็นนกในถิ่นค่ะจะมีอยู่อยู่ฝูงหนึ่งที่ว่าเขาอยู่นี่เลยเขาไม่ไปไหนเขามีครอบครัวของเขา
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเขาเขาจะมีครอบครัวของเขาเอง
เพราะช่วงนี้พัทลุงก็
ค่ะ
มี
แต่ว่าจะเป็นคือกลุ่มเดิมอ่ะบางทีบางกลุ่มก็ไปเขาใหญ่นะแต่จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ไปไหนคือคือเขาจะไปอยู่ประจำที่ที่สะบ้าย้อยที่เนี่ยไปไปมามาจากเขาน้ำค้างมานี่ฮาลาบาลาอีกที่หนึ่งนะพี่ฮาลาบาเป็นนกโซนเดียวกันค่ะแต่บางอย่างให้ข้อมูลไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่กล้าเพียงแต่ว่ารู้ว่าประมาณนี้พี่มารอบหน้ามาเอาข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้นะ
อืม อืม อ่า
ครับครับก็
นะมากลับมาอีกรอบนะคะนะ
ก็เที่ยวไปเรื่อยครับตรงไหนที่ประทับใจก็จะมาซ้ำ
เพราะว่าความตั้งใจจะไปฮาลาบาลานแต่ว่า
เออ
พอไปตากใบไปนู้นสิพอดีมีพรรคพวก
นะคะ
พรรคพวกดูแลอยู่แล้วก็ไปอ่าวมะนาวเขาบอกว่า ตอนนี้เหตุการณ์ไม่ค่อย
อ่า
ก็ลงโซนทะเลแล้วก็ค่อยมาขึ้นขึ้นบกตอนที่เนี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
ที่ที่บ่ออุ้ยแล้วก็ไอ้
ค่ะ อืม
นาอัฐวี
จะให้ปรับปรุงอะไรบ้างคะ
โอ้ดีครับ
ดีนะ
ดี
เออเออมาได้แล้วหวังว่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่ทางเขา
ทางทางปลอดภัย
ปรับปรุงก็คงไม่ใช่หน้าที่ของอุทยานแต่ว่า
โอ้พี่เดี๋ยวถ้าพี่ถ้าพี่ไปทาง
ต่อไปทางมันจะดีขึ้นก็คงจะสะดวกมาก
ถ้าพี่ไปทางนี้นะ บรรยากาศดีมาก
อ๋อ
ถนนโอบภูเขาสอง
อ๋อที่ที่ไปนี่นะ
ครับ
ลูกที่ที่ที่ไปน้ำเชี่ยวเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะออกไปน้ำเขาน้ำค้างให้พี่ไปทำ
ใช่ จริงๆแล้วคือ อุทยานก็เป็นปลายทางแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยความสวยงามอยู่ระหว่าง
ค่ะขอบพระคุณมากเลยพี่ที่มาเปิดเปิดโลกทัศน์ให้คนอีกหลายๆคนเนาะเพราะบางคนพอบอกว่ามาใต้แล้วก็มา
ครับ
อืม
ใต้เขาจะไม่มาแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิด
ใช่ใช่
อ่า
นะคะ
ใช่
เราเองก็คนใต้เราก็อยากให้
ขนาดเราคน
สบายครับสบาย
คนมาเที่ยว
สงขลาเนี่ยผมไม่เคยมานะ
นะคะ
แล้วผมก็เมื่อกี้พอไปถึงไอ้ไอ้นั่นกาบัง
เบา เอาบาง
ผมว่าไม่ใช่แล้วนะผมบอกแต่ว่าเขาดูผมไม่ได้ดูผมว่าแต่ว่าเราขนาดคนในพื้นที่เราบอกว่าเรา
พี่พี่
แต่ว่าเราก่อนจะมานี่เราเช็คพักพวกแล้วเป็นไงบ้างเหตุการณ์นะเขาบอกว่าโอเคมาสบายชื่อชมรู้จักไหม
สุไม่ไม่สุไม่ใช่คนไม่ใช่คนที่นี่ค่ะแต่บาโฮย
ชม อ๋ออยู่บาโวยคนเนี้ยเขามีวิสาหกิจชุมชนอะไรนะครับ
พี่โซนนี้จะเป็นโซนไทยพุทธมาก
อ๋อนี่คนนี้ก็ไทยพุทธอยู่บาโวยแต่ผมเช็คเขาก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะนะ
เขาบอกว่าโอเคโอเคใช่ใช่เขาบอกว่ามาได้เลยก็ให้เพื่อน
ฝากฝากฝากพี่เป็นกระบอกเสียงให้ให้คนที่ชอบแนวนี้เนาะให้เขามาเที่ยวที่นี่กันบ้างเราตรงนี้เดี๋ยวพอตอนเนี้ยยังที่พักเรายังฟรีอยู่นะคะเพราะว่ายังยังไม่ยังอุทยานยังไม่เปิดตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเป็นอุทยานแล้วเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการจอดรถเนาะจะมีพนักงานนู่นนี่นั่นตรงนู้นก็ลานกลางเต็นท์ถ้าส่วนตัวขึ้นบนนู้น
อืมอืม
อ่า
ได้
สวยสวยลานกางเต็นท์สวยมาก
ค่ะเล่นน้ำได้นะพี่
ครับ
เล่นเล่นน้ำแล้วก็มี
แล้ว
มีเดิน trail ด้วยนะพี่มาเดิน trail ประมาณสี่สี่กิโล
อืม
สี่สี่กิโล
ขึ้นเขาป่ะขึ้นเดินเลาะเดินริมลำห้วย
ไม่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 ขึ้นพี่มันเป็นเพราะว่าเด็กๆก็เดินได้อยู่เด็กปห้าปหกเขาก็พาเดินอยู่
เดินริมลำธาร อืมอ่า ริมลำธาร
เป็นแนวศึกษาจะมีจะมีเจ้าหน้าที่พาไปเดินเดินลงทางโน้นค่ะแล้วเวียนแล้วก็ไปเล่นน้ำตรงโน้น
อืม ครับ
มีมี
ขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปก่อนช้างต่อครับ
ค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
รอนะคะ <chuckles>
ผมไม่เจอ